อาจจะต้องเดินทางไป เขียนจดหมายนะคะจากหน้าซองติดสแตมป์นะคะแล้วก็ขอเมล็ดพันธุ์ไปที่ทางสวนพันธุ์แม่แตงก็ได้เช่นกันแต่ง่ายกว่านั้นคือนะสำหรับคนเมืองนะคะง่ายกว่านั้นก็คือมาที่นี่ก็ได้นะเพราะว่าส่งมาแล้วส่งมาให้แล้วนะก็มาเลือกดูค่ะอย่างเช่นตรงนี้ก็จะมีนะ เดี๋ยวลองส่องดูนะคะ นี่ค่ะกระเจี๊ยบมอนเขียวยักษ์ นะผักขี้หูด คำฝอย นะ เชียนะนี่หมดไปเยอะแล้วค่ะแล้วก็มีข้าวโพดเทียนค่ะข้าวโพดอยู่ตรงนี้ด้วยนะ งาขาว นะสับปะรดนะคะ ค่ะ นี่นะคะก็สามารถมาเลือกได้ขอเมล็ดพันธุ์เนี่ยก็จะมีการเติมกันตลอดวันนะให้มาเลือกหยิบได้เลยฟรีค่ะ นะ แล้วก็ ถ้าไม่แน่ใจว่าเอ๊ะปลูกแล้วหน้าตาเป็นแบบไหนยังไงก็จะมีเป็นอัลบั้มให้ดูหน้าตาของเมล็ดพันธุ์ที่หยิบไปนะคะ ลองดูภูมิสังคมที่บ้านตัวเองละค่ะดูว่าพื้นที่เรา เยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็ต้องดูว่าพื้นที่เมล็ดพันธุ์ที่เราหยิบไปเนี่ยเขาต้องใช้พื้นที่สักเท่าไหร่ในการปลูก นะคะแล้วก็หยิบไปได้ฟรี แต่ถ้าอยากจะร่วมสมทบทุนกองทุนเมล็ดพันธุ์สาธารณะนะคะกับหัวหน้าโจรเราก็หยอดกล่องได้แล้วแต่สะดวกละกันนะคะแต่จริงๆตรงนี้หยิบฟรีไปเลยนะคะ ค่ะหรือถ้าใครมาช้อปปิ้งแล้วไม่ได้เตรียมถุงผ้า ถุงกระดาษเป้อะไรต่างๆมาก็ตรงนี้มีไว้ให้นะคะ แต่เตรียมเองดีที่สุดค่ะ แล้วก็ สำหรับการรับบริจาคสายรัดใช้แล้วกับกล่องนมล้างแล้วก็ยังมีอยู่นะคะก็มานำมามอบกันได้นะที่จุดนี้นะคะ หรือส่งไปรษณีย์มาก็ได้เช่นกันนะส่งมาที่ฐานธรรมพระราม 9นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมกันนะคะในทุกๆวันอาทิตย์นะคะวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะ ครูปัดนะคะอธิปัตย์กมลเพชรนะคะก็จะมาชวนเราเรียนรู้นะคะในเรื่องของการบันทึกเป็นภาพวาดเป็นรูปนะคะ สำหรับใครที่เคย จดบันทึกด้วยการเขียนยาวๆแล้วสุดท้ายก็แบบเอ๊ะเราจดอะไรอยู่ตรงไหน อะไรที่เราจะหามันอยู่ตรงไหนนะยาวเหยียดไปหมดเลยมาลองเรียนรู้ด้วยกัน ในเรื่องนี้นะคะหรือใครที่แบบไม่แน่ใจในเรื่องการวาดวาดไม่เก่งวาดไม่สวยวาดไม่ได้แน่ๆมาลองเรียนดูค่ะไม่ได้เน้นสวยแต่ว่าเน้นการที่เราจะคิดเป็นระบบแล้วก็บันทึกความทรงจำออกมาเป็นภาพวาดนะครับ ครูปัดจะมีวิธีมาบอกกับเราค่ะให้ได้ทำกันออกมาได้แบบไม่ยากเลย นะคะมาลองดูกันนะคะในวันพรุ่งนี้นะครับเวลาก็บ่ายโมงค่ะสิ่งที่ต้องเตรียมนะก็คือ สมุดโน้ตปากกาอะไรก็ได้ปากกาดินสออะไรก็ได้นะจะเมจิกจะลูกลื่นจะเคมีปากกาเคมีจะปากกาคอแร้งอะไรต่างๆเตรียมมาได้เลยแล้วพรุ่งนี้เรามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ในที่นี่นะคะที่นี่กันเลย ตอนบ่ายโมง ค่ะนี่คุณชวีวันบอกว่าติดตามอยู่ โอ้โหอันนี้เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่ตลาดนัดธรรมชาตินะคะน้องก็มาพร้อมคุณแม่ใช่ไหมคะแล้วก็ <laughs> เขินเลย <laughs> พอดีได้ยินเสียงอะไรแล้ว ก็แอบสัมภาษณ์นิดนึง เล่นเพลงอะไรอยู่คะ <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะโอ้โหทำไมป้าไม่รู้จักนี่เรียกตัวว่าป้า
เมโลเดียน
เมโลเดียน แล้วเขาเล่นกันยังไงคะ
ที่จริงของหนูก็มีนะแต่อยู่ที่บ้าน
แล้วโอ้ยนี่มี มาร่วมด้วย <laughs> ขอออกทีวีด้วย ขอออกสื่อด้วยอันนี้เล่นกำลังจะเล่นเพลงอะไรคะ
ไม่รู้อ่ะ
มั่วเล่นมั่ว จริงเหรอ
ไม่จริง
ไม่จริง เล่นเพลงอะไรได้บ้างอยากเล่นเพลงอะไร อยากฟังอะค่ะขอฟังบ้างได้ไหม
เพลงอะไรอ่ะ
มาละมาละ ไม่เป็นไรค่ะแค่นี้ก็โอเคแล้วใช่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือเราอยากให้เห็นบรรยากาศมากกว่าว่าเนี่ยคือ ไม่ว่าคุณคือนี่ไม่ใช่บรรยากาศแบบตลาดนัดตลาดที่เรามาเดินแต่ซื้อของอะไรกันเห็นไหมคะก็สามารถมาแบบเนี้ยค่ะผ่อนคลายสบายใจมาได้กับครอบครัวอย่างที่เราบอกเลยนะก็ไม่ว่าคุณจะ อยากมาทำอะไรก็ตามสบายนะคะก็ใช้พื้นที่ที่นี่ได้เลยนะคะ จะอยากลงแปลงปลูกผักมาเล่นอะไรต่างๆนะคะได้เลยนะคะ
หนูก็ เป็นแต่เพลงไก่นะ
นี่แบบนี้ค่ะอันนี้เป็นภาพอันนี้ยิ่งกว่าคือภาพที่น่ารักแบบนี้เห็นไหมคะแทนที่เราจะใช้เวลาอยู่กับแต่เฉพาะในห้างหรืออะไรต่างๆนะคะ หรืออยู่แต่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์หน้าจอมือถือเนี่ยค่ะแล้วก็มาอยู่กันแบบนี้นะคะเป็นสมรรถภาพที่ดีของในครอบครัวกันได้ ไม่สำคัญว่าเล่นเก่งไม่เก่งแต่ว่าเนี่ยแหละค่ะเขาได้ผูกพันกับแม่เขานะคะ ค่ะ มีทุกเสาร์อาทิตย์ไหมคะอันนี้คุณลาวันสิริถามมานะใช่ค่ะมีทุกๆวันเสาร์และอาทิตย์นะคะ 10 โมงจนถึง 4 โมงเย็นนะคะก็สามารถมาเจอกันได้นะคะ เดี๋ยวนี้ พาชมตลาดกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราพาชมสวนข้างนอกกันสักนิดหนึ่งนะคะ ไปดูความคืบหน้าการปลูกกันสักนิดสักหน่อยนะในแต่ละสัปดาห์นะคะ อันนี้ก็ ที่ต้องชวนพี่สมบัติเพราะว่านี่ก็พี่สมบัตินี่ก็ ชวนกัน ลงมือกันมาหลายครั้งแล้วนะก็เลยอยากให้เห็นดูว่าเอ๊ะไปลงมืออะไรกันบ้าง และมีความคืบหน้ายังไงบ้างนะแล้วก็คนที่มาร่วมทำเนี่ยก็จะมีทั้ง อาสาที่โอ้ไม่ได้รู้จักกันมาก่อน ไม่ได้เป็นคนของที่นี่ แต่ก็มาเดินตลาดแล้วก็รู้สึกอยากจะ ช่วยพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ อยากจะปลูกนะฮะค่ะ
สิ่ง คุณเหมียวสิ่งสำคัญ
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นวิชาพึ่งตน
ค่ะ ค่ะ
ที่จริงแล้วเราทำแบบว่าไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องของการเรียน
ค่ะ
เป็นลักษณะของพาทำแบบสนุกสนุกแบบพี่สอนน้องน้องพาพี่ทำอะไรทำนองนั้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าที่มามีทั้งอายุมากกว่าผมก็มีก็เรียกว่าน้องพาพี่ทำเพื่อนพาเพื่อนทำ
ค่ะ ค่ะ
พี่พาน้องทำคนที่อายุน้อยกว่าอะไรทำนองเนี้ยคล้ายๆกับ
ค่ะ
เรามาตั้งสังคมใหม่เป็นมิตรสหายกันที่ว่าอยากจะพัฒนาตัวเองให้มีอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์ขึ้น
ค่ะ
แม้ไม่มีที่ของตัวเองที่คอนโดอย่างเงี้ยครับแม้มีที่น้อยแล้วมีแสงเยอะๆแสงน้อยในทาวน์เฮาส์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ย ทีนี้เผอิญว่าที่ประสานกับคุณเหมียวอะว่าตรงเนี้ยให้สามารถใช้ที่ได้และเป็นที่ที่ก็มีการวางรากฐานในเรื่องของหมักดินเตรียมดินอะไรเงี้ยมาดีพอทำเตรียมอาหารในดินมาเราก็แค่มาลื้อ รื้อไม่ได้รื้อทิ้งแต่แม้รื้อหญ้าออกเอาไปหมัก สอนทำพาทำไอ้สมุนไพรนะรสจืดอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยครับเราก็พาเขาทำไปเรื่อยๆมันก็เลยกลายเป็นอย่างเงี้ยโดยพยายามต่อยอดจากสิ่งที่มีอะไรอย่างเช่น
ค่ะ
อย่างต้นมันเบอรี่ตรงเนี้ยเดิมเขาก็ปลูกแบบใส่กระถางตั้งแต่สมัยที่เปิดที่นี่ใหม่ๆเนาะที่ทำโปรเจกต์อะไรตั้งแต่ก่อนที่ผมยังไม่มาปรากฏว่าต้นมันเบอรี่มันก็มีแต่ต้นลูกไม่ค่อยมีไม่ค่อยดกแล้วก็เอียงเหตุที่มันเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็มันก็เป็นไปตามธรรมชาติคือว่าต้นเขาใหญ่รากเขาก็พยายามจะแตกจากกระถางแล้วก็ลงไปมันก็เลยไม่สมดุลในเรื่องของอาหารพืชเราก็แค่มาเคลียร์เอากระถางออกแล้วก็ห่มดิน แล้วก็ห่มรากเกือบทั้งหมดเลยส่วนใหญ่จะห่มทั้งหมดเลยมันก็มีโผล่บ้างอะไรบ้างซึ่งไม่ได้เสียหายอะไรแล้วก็ตัดแต่งกิ่งใหม่หมดเลยต้นเขาก็เริ่มตั้งตรงขึ้น ต้นตั้งตรงขึ้นอะไรขึ้นเป็นธรรมชาติแล้วช่วงที่เราตัดแต่งเนี่ย กิ่งเนี่ยเพื่อนๆก็เราก็แจกกันไปเยอะเลยเขาไปปลูกกันออกลูกออกเต้ากัน <laughs> ออกลูกนะลูกมันมะลินะไม่ใช่ลูกอย่างอื่น
อืม
อย่างเงี้ยแล้วต้นเหล่านี้มันก็ มีลูกมีอะไรให้กับพี่น้องเราที่ทั้งที่เป็นคนทำกับคนที่มาเที่ยวตลาดเขาก็มาเด็ดมาอะไรกินหลังจากที่ผ่านไป60 วัน
ค่ะ
งั้นแล้วกิ่งเหล่านี้เดี๋ยวก็จะให้เขาไปทำพันธุ์ต่อได้อีก
ค่ะ
แล้วที่เห็นตัดเหล่านี้ก็มีบางท่านก็เอาไปทำประดับเอาไปทำชาก็ว่ากันไป
ค่ะ
ตามแล้วแต่ก็กลายเป็นว่าจากมันเบอรี่ที่คนได้ใช้ประโยชน์น้อยก็กลายเป็นได้ใช้ประโยชน์มากเลยแล้ว